สวัสดีครับ อยู่ผม Foxpe กับเกม Genshin Impact ในคลิปนี้เราจะมาบอกตำแหน่งของ seelie หรือนกลูกไฟสีฟ้านะครับ ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง โดยทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด 39 จุดนะครับ โดยตำแหน่งแรกให้เราวาร์ปมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราไปเริ่มกันเลย และนี่คือตำแหน่งที่ 1 ของ seelie นะครับ
堅如盤石。古の宝物、
หลังจากเราเก็บของเสร็จให้วาร์ปกลับไปที่เดิมนะครับ
実に。
ไปตำแหน่งที่ 2 กัน และนี่คือตำแหน่งที่ 2 นะครับ
岩山八九。古の宝物、
เมื่อเก็บของเสร็จแล้วนะครับ
実に。
ให้เราวาร์ปกลับไปตำแหน่งเดิม ทำเหมือนรอบที่ 2 เลย
いざ。
นี่นะครับคือตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งนี้ให้เราจัดการมอนก่อนนะครับไม่งั้นเก็บยากมาก
油断したか。難攻不落。みんなは俺が
<laughs> หลังจากเราเก็บกล่องเสร็จนะครับ ให้เราวิ่งออกไปทางด้านซ้ายแล้วปีนขึ้นเสาข้างหน้านี้ครับ โดย seelie จะอยู่ข้างบนเสา เป็นตำแหน่งที่ 4 นะครับ
岩山八九。
แล้วเมื่อเราเก็บกล่องเสร็จนะครับ
古の宝物、
ให้เราวาร์ปไปตำแหน่งนี้นะครับ
実に貴重。
เป็นตำแหน่งที่ 5 โดย seelie จะอยู่ตรงหน้าวาร์ปที่เราวาร์ปไปถึงเลยนะครับ หลังจากเราเก็บของเสร็จให้เราวิ่งตรงไปข้างหน้านะครับ
動くべきだ。形は精神と共にあれ。
seelie ตัวที่ 6 จะอยู่ข้างหน้านี้เลย นี่ครับคือ seelie ตัวที่ 6
動くべきだ。
ตรงนี้ขอเร่งเวลาเคลียร์มอนสักครู่นะครับ เมื่อเราตาม seelie ตัวที่ 6 เสร็จนะครับ เราจะได้ความสำเร็จมา1อย่างด้วยคือการตามหา seelie ครบ 6 ตัว
来た甲斐があった。
ในตำแหน่งที่ 7 นะครับ ให้วิ่งตรงไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเจอ seelie อยู่บนกิ่งไม้นะครับ เป็นตัวที่ 7
おやおや。
偶然の出会いには趣がある。
ในตำแหน่งที่ 8 ให้เราวางมาตรงนี้นะครับ แล้วหันไปทางด้านซ้าย จะเห็นเสียอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้นะครับ และนี่นะครับคือตำแหน่งที่ 8
偶然の出会いには趣がある。
และในตำแหน่งที่ 9 นะครับ ให้เราวาร์ปมายังตรงนี้ และหลังจากเราเคลียร์การเดียนเสร็จนะครับ เราจะเจอ seelie อยู่บริเวณแถวสลามน้ำแข็งนะครับ
天理チョーク。
โดยสลามน้ำแข็งนี้เราจะจัดการก็ได้ไม่จัดการก็ได้นะครับ
行こう。
偶然の出会いには
หลังจากเราเก็บกล่องเสร็จนะครับ ให้เราวิ่งมาทางด้านหลังแล้วกระโดดลงไปบริเวณน้ำตกนะครับ โดยจะมีมอนเฝ้าอยู่แถวนั้น แต่มอนเราไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะ ให้เราวิ่งเข้าไปตรงถ้ำนี้นะครับ โดย seelie จะอยู่ข้างในถ้ำเป็นตำแหน่งที่ 10 นะครับ
いざ。偶然の出会いには趣がある。
และในตำแหน่งต่อไปนะครับ ให้วาร์ปมายังจุดนี้นะครับ โดยจะเป็นตำแหน่งที่ 11 โดยเมื่อเราวาร์ปไปถึงปุ๊บ ให้วิ่งออกไปทางด้านขวานะครับ โดยโดดลงไปข้างล่างเลย seelie ตัวที่ 11 จะอยู่ตรงนี้
この件はわかるかい？動くべ。
และนี่นะครับคือตำแหน่งของ seelie ทั้ง 11 ตัวใน part แรกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
古書などもあれば完璧。